ต้องแบบหัวหน้าที่ไม่ต้องปล่อยบอลมาเรียกลงเลยเรียกทีมต่อไปมา
เอาละครับกับสวัสดีด้วยครับมาที่คู่นี้ครับเอาละครับนี่ครับทีมงานทางด้านใส่เอี้ยมสีส้มนี่คือทีมงานทางด้านนี่เลยครับดีเล็กดีเคเอาละครับนี่ย้อนขยับกลับมาใหม่ครับมาที่เมสซี่เจมขยับย้อนมาคืนเอาละครับ ST Shop นี่มาในชุดสีนี่ครับเขียวสะท้อนแสงครับบุกจากขวาไปซ้ายในจอท่านผู้ชมครับนี่เรา live streaming แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับคู่นี้ครับทีมไหนกดไลค์กดแชร์นี่ขอให้ถูกรางวัลที่1ถูกรางวัลที่2เอาละครับเดินทางกันต่อไปครับส่วนใครไม่ทีมไหนไม่แชร์นี่ขอให้แฟน มีกิ๊ก เอาละครับเดินทางกันต่อไปนี่เลยครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทางด้านไลฟ์สดแล้วก็ผู้บรรยายกับสนามครับนี่ครับสนามเดอะเซเว่นวันว่ายังไงลูกนี้บิดและโยกโยกเข้ามาได้หรือไม่ได้ครับดีแล้วก็ดีเคยูไนเต็ดเอาละครับนี่แหละครับมาดูจังหวะนี้ปาดบอลทางด้านซ้ายแล้วก็ผ่านหรือไม่ผ่านโอ้โหดูความเก๋าแข็งโป๊กแล้วบิดมานี่แหละครับเจ้ากั๊กกั๊กกั๊กเอาไปเตงดีแล้วก็ออกข้างไป เอาละครับมาที่นี่ครับเสียตอสของดีจากจอมพระนี่ครับย้อนขยับกลับมาใหม่ครับมาที่แบ็กซ้ายเอาละเว้ยนี่ครับไม่เร่งไม่นุไม่รีบครับนี่ครับโอ้หน้าตาคนนี้อาจจะเหมือนโจรแต่น่าจะอ่อนโยนกับสิ่งซ่อนเร้นนะจ๊ะนี่ครับแบ็กซ้ายเอาละเว้ยนี่ครับบิดกระชากลากเรื่อยๆมาว่ายังไงครับเสียตอสย้อนขยับมาที่พ่อหนุ่มหน้าตาดีนี่นะครับ ว่ายังไงแล้วให้บอลลูกนี้โอ้โหเผื่อไปหน่อยครับมา แล้วก็เล่นเข้ามาครับสำหรับดีและดีเคยูไนเต็ดไหลต่อเอาละครับมาที่โชครถแห่ว่ายังไงครับบิดแล้วโยกโยกแล้วไปไม่ได้มาดูจังหวะนี้แล้วก็เอาละครับนี่ครับยังได้ไหลไขว้ไหลหลังมาต่อครับ ยังไงครับ กินอาหารญี่ปุ่นด้วยโอ้โหแน่นอนทัว ได้ เอาละครับว่ายังไงปาดบอลเข้ามาในแล้วทันเลยไม่ทันทันเลยไม่ทันมาที่เสียตอสเอาแล้วเว้ยนี่ครับตอสไปยังไงตอสโดนบีบ2บีบ1โอ้มีทั้งอาจารย์ตุ้มนี่ครับแม่ซ้าย RPG ด้วยโอ้โหทีมนี้ส่ง2ทีมเลยมั้งเอาละครับย้อนขยับกลับมาที่แบ็กซ้ายนี่ครับเบอร์69ว่ายังไงไปไม่ดีครับสำหรับทีนี้ครับนี่แหละครับแม่บิ๊กน้อยร้อยลีลาเปิดขยับกลับมาดูครับการพลิกบังบอลสวยครับย้อนคืนกลับมาให้กับกัปตันเอ๋ยกัปตันจ๋านี่แหละครับทีมงานทางด้านดีและดีเคเอาละครับแม่ทีมงานพวกเขาจะต้านทีมงานทางด้านนี่ครับ ST Shop ได้หรือไม่ได้ครับเอาละครับย้อนขยับกลับมาที่กัปตันเอ๋ยกัปตันจ๋าช่วงนี้ครับว่ายังไงฮะ ขึ้นกลับมาใหม่ครับ รอเพื่อนแล้วปาดฝากบอลมาทางกับขวาเอาละครับ ยังไงวันทู ขึ้นมาที่เจ้าบิ๊กนี่แหละครับบิ๊กร้อยแต่100%บิ๊กนอนน้อยเอาละเว้ยนี่ครับมาที่เจมส์เผาทองไม่ใช่ นี่ครับเมสซี่เจมส์ เอาละครับไปกันต่อนี่ครับ ทางกับขวาดูครับแม่ขึง ไว้หมดแล้วครับเอาละเว้ยเอาละวาครับอยู่ที่ DK พวกเขาจะต้านทานทีมงานทางด้านนี่นะครับ ST Shop ได้หรือไม่ครับเปลี่ยนแกนทางกับขวาได้บอลอยู่นี่ครับสับประโยกโยกแล้วไปได้ไหมไปได้ไหมนี่นะครับแม่ไปจะไม่ได้แล้วก็ย้อนขยับกลับมาคืนเอาละเว้ยนี่เลยครับแม่จะอยู่หรือจะไปนี่เลยครับแม่เดินหน้าใส่ขาลูกเดียวแล้วก็บิดมาทางกับขวามีขยับแล้วเอาละเว้ยนี่ครับบิดเข้ามาในแล้วปาดบอลเปลี่ยนแกนทางกับซ้ายเอาละครับนี่นะครับโยกแล้วบิดแล้วก็ลูกนี้เทิร์นบอลย้อนขยับกลับมาใหม่แล้วพาบอลมาในกระชากหนีได้หรือไม่ได้อ่ะโอ้โห นี่ครับปาดบอลด้านบนมาตรงนี้ เซนเตอร์แบ็กอ่านกินนะครับ เอาเลยเว้ยนี่ครับแม่บิดแล้วโยกโยกมาในเปลี่ยนแกนทางกับขวาได้แล้วใส่ขวาโอ้โหแล้วก็ดีเคเรียบ ยังอยู่ครับ เอาละครับเดินทางกันต่อไปครับสำหรับดีและดีเคครับนี่ครับตรงนี้ครับพาบอลบิดมา22ว่ายังไงครับเจ้าเสือเสือเอ๋ยเสือจ๋าเพอพาบอลมาลูกนี้ยังไม่ผ่านนี่ครับแม่เสียตอสเอาละเว้ยนี่ครับของดีจากจอมพระว่ายังไงครับดีและดีเค17ขยับมาต่อครับว่ายังไงครับนี่เลยครับเจ้าบีมคืนฝากมาเอาละเว้ยได้บอลอยู่นี่ครับขยับมาตรงนี้ครับแม่โชคแล้วโชครถแห่เอาละครับเจ้าอ้ำขยับมาต่อครับ ไปกันอีกทีหนึ่งเจ้าบีมยังไงเอาละครับแม่เป็นลูกโต้ครับของนี่เลยครับ ST Shop จังหวะนี้ปาดบอลเปลี่ยนแกนทางกับขวาเอาละครับไม่เร่งไม่รีบครับตรงนี้จะเปิดบอลยัดมาแล้วก็ยังไม่ผ่านแบ็กซ้ายแล้วจะพาบิดหนีแล้วก็ออกข้างปั๊บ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 ไป โอ้เอาละครับนี่ครับไม่เร่งก็ไม่รีบแล้วครับนี่ครับขยับมาต่อครับที่จะด้านซ้ายจะพาหนีไม่ได้แล้วครับ มันสะท้อนมากเลย เอาละครับนี่เสื้อนี้เตะเสร็จแล้วขอเด้อเอาละเว้ยนี่ครับแม่จะไปทำเสื้อรักผู้รักษาประตูว่ายังไงไปไม่ดีครับสำหรับทีนี้ครับเบียร์โยกพาบอลมาแล้วยัดบอลมาด้านในครับเอาละครับจังหวะสองใส่ขวาตั้มเรียบ ยังอยู่เอาละเว้ยเอาละวาครับนี่แหละครับมาเดินหน้าใส่ลูกเดียวนี่ครับใครจะอยู่ใครจะไปใครจะมูใครจะจาแล้วก็ตรงนี้ครับโอ้โหดีเคเร่งไม่ได้ครับถึง สนามไว้หมดแล้วครับเอาแล้วครับ
มันมืดเหรอ
โอ้พี่นิกสวัสดีครับพี่นิกครับ โอ้นี่ครับผู้บริหาร CP Job ฮะเอาเลยครับ เท่าแก่ครับอีจะพูดเท่าแก่แกด่านะครับเพราะว่าแกยังสวยอยู่เลยเอาละครับนี่ครับมาเดินทางกันต่อไป สำหรับตรงนี้ครับเอาละครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะจ๊ะกับสวัสดีด้วยในไลฟ์สดครับฝาก live streaming แล้วย้อนขยับกลับมาใหม่นี่นะครับโยกระบิดบิดแล้วลอดดังมาสำหรับเสียเอ๋ยเสียตอสว่ายังไงไหลเข้ามาในเบอร์7เจมส์ใส่ซ้ายไม่ได้ย้อนขยับมาต่อเสตอสล็อกระบิดบินแล้วจะพาหนีเอาละครับแม่เล่นแบบนี้ประมาทไม่ได้ครับนี่ครับแม่ฟุตบอลลูกกลมแล้วผู้ตัดสินบอกว่าฟาวล์เสียแล้วครับ เอาแล้วครับสั้นๆมาตรงนี้ครับ ว่ายังไง ได้บอลอยู่เอาแล้วเว้ยนี่ครับสำหรับดีเคจะโดนหรือไม่โดนแล้วก็เรียบแล้วเรียบต้มอย่างอยู่เฮือ
ไม่ทันเลย มันมองยากอะแดดมันส่องอะ
เอาแล้วครับย้อนขยับมาใหม่นี่เลยครับใครจะมูใครจะจ่าแล้วลูกนี้ใส่ขวาต้มยังอยู่นี่ครับดีเคพาบอลบิดบิดแล้วฝากบอลมาในเอาละเว้ยจะหนีตัวประกบทีมงานทางด้าน ST Shop ได้หรือไม่ครับโอ้แล้วดูการให้บอลจังหวะนี้ครับล็อกแล้วบิดมาแล้วฝากบอลต่อเอาละเว้ยจะโต้กลับแล้วจังหวะนี้ไหลมาทางขวาไม่ผ่านโอ้โห คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะว่าเวลาเราจะได้รันไปต่อเนื่องนะครับนี่ครับมารายงานตัวด้วยแล้วก็มารับใบส่งรายชื่อด้วยจะได้บรรยายเกมเขียนชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นด้วยก็ได้ดีมากเลยแล้วไหลมาทางขวาเอาละเว้ยนี่ครับเดินหน้าใส่ โอ้ยยังอยู่ โอ้โห นี่ครับแม่เพิ่งโดนจังหวะแรก โอ้บินโคตรสวยว่ะใครวะน่าจับประตู
ไอ้กล้วยกล้วย
ฮะ
กล้วย
ไอ้กล้วยจับประตูโอ้โหพัฒนาเยอะเลยว่ะเอาละครับย้อนขยับกลับมาใหม่ครับนี่เลยครับแม่ดีเลยดีเคใส่ขวา ออกหลังไปครับ มาออก เอาละครับมาสเกลเล่น40บวกเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้ครูชวานวิทย์อะไรนี่โดนเซ็นสัญญาหมดแถวนู่นเลยครับแม่อุบลราชธานีเลยครับโอ้นี่40บวกมีเงินเดือนมีค่าตัวแล้วทุกวันนี้ครับ โอ้มีเซ็นสัญญาอูดมาดามฟางตัวนี้โดนซื้อตัวไปหมดเลยครับโอ้โพสต์บนได้ใช่ไหมแหม จริงเสถียร โอ้เอาแล้วครับนี่ครับย้อนขยับกลับมาใหม่ครับสำหรับทีมงานทางด้าน ST Shop เอาเลยเว้ยนี่ครับแม่ปาดบอลมาที่ผู้รักษาประตูพรสปตเอาแล้วครับเปิดบอลมาไม่ดีลูกนี้เข้าทางของนี่ครับ DK ยูไนเต็ดพาบอลบิดเข้ามาในและปาดบอลมาลูกนี้ก็ใส่ขวาเรียบใส่ซ้ายแล้วเรียบเก้ายัง อยู่ ของซื้ออะไรก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับนี่ครับมีไก่มีหมูนี่ซีพีจอมพระเพราะว่าทุกวันนี้นูนแมคโครเต็มไปหมดแล้ว มาต้องซื้อนี่สาขาย่อยเอาละครับเดินทางกันต่อเปลี่ยนแกนทางกับขวาได้บอลลูกนี้ง้างใส่ขวาเรียบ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  go go ใส่อีก <laughs> แต่มันรอเกินไปเว้ย เอาละครับนี่ครับย้อนขยับกลับมาใหม่ครับนี่ครับลูกเดียวสู้ได้ครับนี่ครับจบไม่ได้น่าจะเรียนไม่ค่อยดีครับนี่ติดมศเอาละครับไม่งั้นลูกนั้นจบได้แน่นอนครับขยับย้อนกลับมาคืนนี่นะครับทีมงานทางด้านดีลิกดีเคดีลิกดีเคนี่ครับย้อนกลับมาที่นี่นะครับแม่เจ้าอันพาบอลต่อทางขวามีเติมแล้วก็ลูกนี้ดึงระบิดหนีกระชากมาขวามีขยับแล้วให้บอลมาเอาละเว้ยนี่ครับพวกเขาจะกลับมาสู่เกมได้หรือไม่ได้แล้วผู้ตัดสินบอกว่า ว้า โอ้โหให้เป็นจังหวะแรกของนู่นเลยครับอยู่ฝั่งด้าน ทิศตะวัน
ที่บอลที่บอล
เอาละครับเดินทางกันต่อไปนี่เลยครับย้อนขยับกลับมาที่พรสปตเอาละเว้ยนี่ครับผู้รักษาประตูเปิดบอลมาในนี่นะครับแม่พวกเขาดีเล็กดีเคอยู่ในเต็ดพวกเขายังไงปั๊มบอลโอเคโอเค นี่ครับ เอาละครับบอลอยู่ตรง นี่ครับมุมเส้นฝั่งนี่ครับทิศตะ
มองยากมากเลย
ยังไงครับฝั่งทิศเหนือครับ เหนือใต้ใช่ใช่ครับเอาละครับนี่ครับสนามสวยงามครับ อ๋อทิศโจ้อ๋อครับ นี่ครับเป็นคนทุ่มเทให้กับน้องๆเยาวชนด้วยครับ ออกกล้องเหรอ ออกสื่อไม่ได้เนาะโอเค เอาละครับแม่ปาดบอลมาลูกนี้รอเพื่อนแล้วก็ผู้ตัดสินบอกว่าฟาวโอเคขอโทษกันด้วยครับนี่ครับไม่มีในกฎกติกามารยาทครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่ามันมีการปะทะนะครับมีการปะทะฟุตบอลนะครับไม่ใช่กอล์ฟนะครับแต่ทีนี้เราต้องรู้จักมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับนี่ครับ นักเลงนักฟุตบอล อำเภอจอมพระและจังหวัดสุรินทร์ครับโดนกันได้ขอโทษกันเป็นครับนี่คือสิ่งสำคัญครับไม่มีในกฎกติกามารยาทครับมีแต่ที่สนามบอลเท่านู้น แหลนทางกันต่อลูกนี้ปานบอลยัดมาแล้วก็ออกหลังปไป เอาเลยครับมาที่ผู้รักษาประตูนี่เลยครับมือดีมือหนึ่งเอาแล้วเว้ยนี่ครับย้อนขยับมาสั้นๆทางกับขวาได้บอลอยู่ปาดบอลเข้าในครับวันทูเจ้านี้ 1-2 เอาแล้วเว้ยยกข้ามฟากมาดูการพักอกโอ้โห แม่งหน้าตาดีเสือกเล่นดีครับไอ้บ้าเอ้ยเอาแล้วเว้ยไปจี้จี้แล้วกระชากมานี่นะครับซ้ายเทวดาเปิดบอลเปลี่ยนกันทางกับขวาแล้วยัดมาเข้าในแล้วยิงเองเลยโอ้โห ยังอยู่10 คนดูครับดันเข้าไปครับดันเข้าไปนี่ครับวันแรกของจอมพระครับนี่ครับภูมิใจเพิ่งมาจากนี่ครับตำบลเทพรักษาลองโอ๊ตเอาละครับนี่ครับแม่ว่ายังไงไปไม่ดีสำหรับนี้ได้บอลอยู่ที่เซนเตอร์แบ็กจุดท้ายและท้ายสุดมาที่อาจารย์ตุ้มไหลต่อมาตรงนี้บิดมาโยกไปล้มไปล้มได้ไหมแล้วก็ โอ้ยดีนะเมื่อกี้ถ้าโดนฝั่งนี้นะล้มแน่นอนเลย เอาละครับขยโยกมาแล้วไหลมาตรงนี้ดีเค ตั้มเรียบ ยังอยู่ครับเอาละครับนี่ครับมายังอยู่ตรงนี้ที่เธอคนเดียวแล้วจ้าแล้วก็มาที่ผู้รักษาประตูมือดีนี่นะครับมาผอรสปตผู้รักษาประตูแล้วว่าเอาละครับบางระเบียดเบียดแล้วดีเล็กดีเคยูไนเต็ดตอกส้นมาตรงนี้ได้บอลอยู่แบ็กซ้ายพาบอลจี้มีด้านบนมาแล้วก็ล็อกสวยเอาละครับนี่ครับมาจะโยกแล้วบิดบิดแล้วเติมเต็มข้อแล้วใส่ขวาเรียบ เรียบ เอาเลยครับเปิดบอลยกมาตรงนี้ครับมาที่นี่ครับโอ้โหดูการโอ้ยดูการดึงบอลแบบนี้ดึงใจเธอแม่งโคตรได้เลยว่านี่ครับมาบิดมาใส่ท้ายเข้า
ไอเปียขาอ่อนแล้วเว้ย ไอเปียขาอ่อน
เก้าอี้นั่งให้หน่อยคนฝั่งด้านนู้นก็ได้ลูก เอาละครับนี่นะครับว่ายังไงไปไม่ดีครับไหลขยับกลับมา ST Shop ครับเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายและก็ท้ายและท้ายสุดครับมาที่เจ้าบิ๊กนอนน้อยเอาละครับย้อนขยับกลับมาใหม่มาที่นี่นะครับผู้รักษาประตูว่ายังไงพาบอลบิดมาสำหรับกล้วยเอ๋ยกล้วยจ๋าผู้รักษาประตูนี่ครับปาดบอลมาแล้วก็หนีบิดหนีไปฝากวันทู1-2แล้วก็สุดเส้นมองไม่เห็นเอาละเว้ยจะเปิดได้หรือไม่ได้ครับสุดเส้นก็จะ cut back มาจังหวะนี้ได้ไหมแล้วก็ดีเคเอาละเว้ยนี่ครับผู้ตัดสินบอกว่าโอเคครับฟาวล์ นี่ครับขอบคุณมากเป็นจังหวะของฟุตบอลเลยครับนี่ครับ ทุกวันนี้ครับมีไลฟ์สดเนี่ยถ้าเล่นนอกเกมบอกเลยครับนี่ครับโลกโซเชียลมันแรงครับ เดี๋ยวคณิตศาสตร์นี่ต้องบอกคณิตศาสตร์ตัดสินแน่นอนอะไรว่างง ให้สังคมดีตัดสินเอาละครับย้อนขยับกลับมาใหม่ได้บอลอยู่นี่แหละครับตีบอลมาสำหรับเบอร์17เจ้าบีมเอาละเว้ยเจ้าบีมมองแล้วเปลี่ยนแกนมาด้านซ้ายให้มาจังหวะนี้แล้วก็ หนีได้ไหมไม่ได้ก็ย้อนขยับกลับมาคืนเอาละเว้ยเอาละวะจังหวะนี้จะอยู่หรือจะไปบิดแล้วโยกโยกเข้าไปนี่เลยครับเปลี่ยนแกนทางกับขวา
มองยากใช่ไหม
ทันหรือไม่ทัน
แดดส่องหน้าจอแม่งมองยากใช่ไหม
โอ้โหไม่ทันเสียเลี้ยว
<coughs>
เอาละครับนี่ครับสวัสดีด้วยครับผู้สร้างต้นกล้าครับเอาละครับอ้าววันนี้ไม่ได้ไปตำบลเทพรักษาออสมาแล้วครับเพิ่งมาตอนเที่ยงเพิ่งมาตอนเที่ยง <laughs> เอาละครับแม่ตรงนี้ครับบิดแล้วโยกโยกกระชากมาเปลี่ยนกันมาทางด้านซ้ายครับว่ายังไงครับเอาละครับนี่ครับแม่ปาดบอลมา ตรงนี้แล้วก็ยัดมาไหลย้อนขยับมาต่อเข้าว่ายังไงเข้าขวาแล้วเรียบโอ้โห ยังแล้วก็ยังอยู่ เอาละครับเป็นลูกเตะคอนเน่เข้ามาครับ อ๋อคอนเนอร์โอเค เอาสวัสดีครับนี่ครับเจ้าของสนามเวียงวิเศษด้วยครับ นี่ครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน วันนั้นชนกับที่อุบลพอดีครับไปบรรยายที่อุบลครับ เอาละครับนี่ครับมา เอาละครับนี่ครับเดินทางกันต่อไปแบ็คขวาครับของทีมงานทางด้าน DK United ครับนี่ครับมาพาบอลแล้วบิดแล้วฝากบอลมาเอาละครับพลิกบอลได้หรือไม่ครับย้อนขยับกลับมาใหม่มาที่เจ้าบีมนี่ครับซ้ายมีเพื่อนแล้วฝากโอ้โหดูครับลูกนี้แม่เล่นยากไปนิดนึงครับแม่แทงบอล นี่ครับ ด้านบนเลยครับโอ้เอาละครับยังอยู่ที่นี่ครับตุ่มเดียวครับพวกเขาเอาละเว้ยในครึ่งเวลาแรกครับช่วงท้ายและท้ายและท้ายสุดนี่ครับแบ็กซ้ายนี่ครับแม่พาบอลเข้ามาในนี่ครับจะล็อกบิดหนีมาและจะได้หรือไม่ได้ครับแม่ดูกันต่อเจ้าบีมให้เพื่อนด้านบนเทิร์นจังหวะนี้เอาละเว้ยบอลทะลักเข้าทางของ DK ยูไนเต็ดไหลเข้าไป อ้าวบังอิสลามใส่ขวาเอี้ยจะบ้วยบอกไปครับแม่เจ้านี้ มาที่อาจารย์ตุ้มแล้วเจาะมา เอาละครับเปลี่ยนแกนทางด้านซ้ายครับมันยังไงไปไม่ดีครับล็อกระบิดปิดแล้วโยกมาแล้วต้องเคลียร์ดีครับแบบนี้เอาละครับแม่ใครจะอยู่ใครจะไปครับปาดบอลไหลต่อว่ายังไงนี่แหละครับแม่เจ้าบีมเล่นบอลอยู่นี่ครับซ้ายมีขยับแล้วให้สั้นๆมาเอาละครับในครึ่งเวลาแรกจะกลับมาได้หรือไม่ได้ครับนี่แล้วครับดูกันแล้วก็โอ้โหเข้าด้านหลังนี่แม่ต้องบอกว่าเป็นลูกฟาวทันทีครับ ออกครึ่ง20ขอ กับประธานอภัยด้วยแล้วเชิญคู่ต่อไปครับนี่ครับแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยครับเราจะได้คิกออฟต่อเนื่องครับ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันดึกครับนี่ครับ ผมต้องไปหาเมียน้อยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับแม่ใส่ขวาเรียบเอียยังโยเอาเลยเว้ยนี่ครับ20 นาทีสุดท้ายในเกมนี้ใครจะอยู่จะเป็นทีมงานทางด้านนี่นะครับมา ST Shop หรือว่าจะเป็นทีมงานทางด้านดีและก็ดีเคในร่องน้ำสีส้มบุกจะซ้ายไปขวาในจอท่านผู้ชมครับเอาละครับลูกนี้ก็ ออกไปเสียแล้ว โอ้อีเกลามอสมาจากชลบุรีด้วยเอ้ยเอาละครับนี่ครับแม่ น้องชายของวิภูชนะเปี่ยมสวัสดิ์นี่ว่าแม่งหน้าตาคนเหมือนกันเลยไอ้มอส โอ้แล้วผู้สินเป่านกหวีดหมดลาเวครับเอา